ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ กุ๊บกิ๊บชมเชยความดีของสามีบี้ kpn ช่วยกันดูแลลูกคนเล็ก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยสำหรับครอบครัวของคุณแม่ลูกอ่อนคนสวย กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และสามีหนุ่มบี้ทันสภาคชี ที่ตอนนี้ทั้งคู่ได้มีทายาทเพิ่มมาหนึ่งคน ชื่อว่าน้องเป่าเป้ย และแม้ว่าจะกลายเป็นคุณพ่อและคุณแม่ลูกสอง แต่ทั้งคู่ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกๆทั้งสองอย่างน้องเป่าเป่าและน้องเป่าเป้ยเป็นอย่างดี และใครที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมก็จะทราบกันดีว่าสาวกุ๊บกิ๊บมักเผยโมเมนต์แสนอบอุ่นของสามีบี้ทันสภาคที่คอยผลัดกับเธอเลี้ยงลูกๆอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเรียกได้ว่าเป็นสามีที่น่ารักมากๆเลย และล่าสุดทางอินสตาแกรมของสาวกุ๊บกิ๊บก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของสามีพร้อมแคปชั่นสุดปลื้มใจว่าภรรยามีหน้าที่ให้นมกับปั๊มนมที่เหลือสามีจัดการก้อนกลมๆที่บ่าคือเป่าเป้ยแฮชแท็กอุ้มเลอเปลี่ยนผ้าอ้อมกล่อมนอนแฮชแท็กนางเอาคนโตนอนแฮชแท็กเสร็จรอจัดการตัวเล็กหากนางร้องแฮชแท็กนางเฝ้าลูกไปด้วยเล่นเกมไปด้วยแฮชแท็กช่วยเมียได้เยอะให้เมียนอนพักแฮชแท็กเอ็นดูนางแฮชแท็กสามีของฉันแฮชแท็กขณะนี้เป็นเวลาตีหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดแฮชแท็กดิฉันเข้าห้องน้ำบ่อยมาก